สวัสดีครับ นี่ก็มาพบพ้อกันกับพ่อลูกพาเพลินนะครับ นี่ก็เพิ่งสั่งหวายมานะครับ หวายเพิ่งมาถึง 3-4 มื้อ 5 มื้อแล้วละ หลายมื้อแล้วละครับ หวายอินโดครับผม สองมัดนะครับ 20 โลนะครับ ที่สั่งมา มัดหนึ่งบ่ทันแกะ อีกมัดหนึ่งแกะแล้วนะครับ กำลังแกะออกได้สองเส้นอยู่เลย มื้อนี้ก็มีงานไปส่งแบบนะครับ แบบกรงนกเขาใหญ่ 16 นิ้วนะครับ 64 ซี่นะครับ แบบนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็มีหม่องกัน กันถืกกระเบื้องนะครับ ตะปูตีจมนะครับ ตีจมเวลาตูดกับพื้นกระเบื้องจั่งซี้นี่ ตีได้บ่หะนะครับ ข้างหลังยึดด้วยน็อตสกรูนะครับ ด้านบนก็ลงเคลือบเงาให้เพิ่นนะครับ เคลือบเงาเพื่อบ่ให้เส้นมันหายนะครับ เวลาลบยางลบเส้นบ่ได้หาย 64 ซี่ครับผม 4T ขนาดระยะ 2 เซนนะครับ 16 นิ้วครับ แบบนอกนกเขาใหญ่ แบบตัวนี้นกเขาชวาก็ได้ครับ ตัวนี้ก็สองอันนี้ก็เป็นหัวนกเขาชวาได้ อันนี้ก็เป็นหัวนกเขาใหญ่ได้ สองวงนี่ครับ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเฮาพลิกแพลงเทคนิคนะครับ นี่ก็สิไปส่งของให้เพิ่นนะครับ ราคาก็ 650 บาท รวมส่งนะครับ แบบจิกนะครับ แต่ว่าสิบ่ได้เฮ็ดแล้ว เพราะว่าบ่มีไม้นะครับ ไม้ที่เฮ็ดเป็นไม้สนนะครับ หรือผู้ใดมีไม้ก็ส่งมาให้เฮ็ดได้นะครับ